วันนี้ก็อยู่กันในตอนสุดท้ายของซีรีส์การมีอิสรภาพเรื่องการเงินในแบบฉบับคนธรรมดาทั่วไปนะครับ วันนี้ผมก็จะพูดถึงทรัพย์สินตัวที่เหลือในพอร์ตของผมนะครับ ที่ผมได้เลือกถือนะครับ ก็มีทรัพย์สินก่อนหน้าที่ผมได้พูดไปใน อี พี ก่อนหน้าก็คือ Bitcoin นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในส่วนที่เหลือนะครับ แต่ก่อนจะไปพูดจุดนั้นเนี่ยผมจะเรียงลำดับตั้งแต่ตัวที่ผมถือน้อยที่สุดไปถึงไปไปหามากที่สุดในพอร์ตผมนะครับ แต่ก่อนจะถึงจุดนั้นเนี่ยผมอยากจะพูดพูดแวะพูดถึงเรื่องรถหน่อยครับรถรถที่เราขับกันเนี่ยนะครับความจริงแล้วรถเนี่ยเราเอามันมารวมมานับรวมในทางบัญชีเนี่ยมันไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็น รถเนี่ยมันมีมูลค่าเสื่อมตามกาลเวลานะครับ อย่างเช่นรถผมเองครับทุกวันนี้ที่ผมใช้มาก็สิบสี่ปีแล้วครับก็มูลค่ามันแทบจะไม่เหลือนะครับก็คือใช้เกินมูลค่าแล้วนั่นเองนะครับ จริงๆในตามความสามารถกำลังความสามารถของผมในตอนนี้ถ้าผมจะซื้อรถใหม่มันก็ก็ทำได้นะครับแต่ผมมองว่า ถ้าเราซื้อรถใหม่เราก็อยากจะได้รถไฟฟ้าที่มันประหยัดน้ำมันนะครับแต่ด้วยความเทคโนโลยีรถไฟฟ้าตอนนี้มันก็ยังไม่เสถียรนะครับแล้วก็เรื่องเราจะเห็นเรื่องราคาที่มันลดลงแทบจะ หกเดือนหนึ่งปีนะครับราคาลดลงอย่างรวดเร็วนะครับคือนี่ก็เป็นตัวบ่งบอกว่าเทคโนโลยีมันยังไม่เสถียรนะถ้าเรารออีก สี่ห้า ปีนะครับซึ่งมันอาจจะเสถียรกว่านี้นะครับทั้งเทคโนโลยีแล้วก็ราคาครับแต่ถึงตอนนั้นมันอาจจะเป็นมีรถที่มันไร้คนขับขับอัตโนมัติแล้วนะครับถึงตอนนั้นค่านิยมสังคมอาจจะเปลี่ยนไปที่ไม่อยากมีรถแล้วครับด้วยเทคโนโลยีที่มัน รถก็ถูกนะครับค่าแบตเตอรี่ค่าอะไรก็ถูกนะครับเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปการเรียกรถไร้คนขับมารับเนี่ยมันอาจจะถูกกว่าการที่เราไปซื้อรถเองครับมันอาจจะเป็นนั้นแล้วก็อีกในมุมหนึ่งนะครับก็คือว่าการที่ผมจะเอาเงินไปดาวน์รถหรือไปซื้อรถช่วงนี้เนี่ย มันผมรู้สึกว่ามันเป็นค่ามันเสียโอกาสที่เราจะมาซื้อสินทรัพย์ที่เราได้ศึกษา แล้วก็มั่นใจนะครับซึ่งมันจะมีผลตอบแทนมากกว่านะครับซึ่งในการรออีก สี่ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรที่มันเป็นเวลาที่เหมาะที่สมควรครับในเหตุผลผมในเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ต่อมา เข้ามาถึงประเด็นเรื่องของเรานะครับในทรัพย์สินตัวแรกเนี่ยตัวที่หนึ่งที่ผมถือครองน้อยสุดเลยก็คือทรัพย์สินก็คือหุ้นนั่นเองนะครับ พูดถึงหุ้นเนี่ยผมจะเล่า ประสบการณ์ผมก่อนนะครับก่อนที่ผมเริ่มมาศึกษาลงทุนประมาณห้า ห้าปีที่แล้วหรือว่าหกปีที่แล้วนะครับผมหุ้นเนี่ยมันแทบจะเป็นสิ่งแรกๆนะที่ผมเริ่มมาลงทุนตอนนั้นเนี่ยผมจำได้เลยผมก็ซื้อ มาซื้อหุ้น กองทุนรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะครับแต่แต่แต่ก็คิดว่ามันเป็นกองทุนนะครับแล้วก็เป็นรถไฟฟ้านะครับมันก็คงจะไม่เจ๊งหรอกนะครับ แล้วก็คงจะได้มีรายได้ตลอดนะครับเพราะรถไฟฟ้าสายเขียวคนก็ขึ้นตลอดแล้วก็ตอนนั้นที่ซื้อเนี่ยแรงจูงใจสำคัญเลยคือต้องการปันผลครับเพราะมันปีละประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเราก็มองแค่นี้นะครับ ปรากฏว่าผมก็ซื้อไปนะครับซื้อไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ราคาของหุ้นรถกองทุนรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็ร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึง สุดท้ายที่ผมทนทนไม่ไหวนะที่ผมขายขาดทุนไปเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลบลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตอนนั้นที่ผมต้องขายเนี่ยตอนแรกเราก็ซื้อมาเพราะว่าเออมันราคาลดเราก็ตั้งใจว่าเราเราเราไม่ขายแล้วครับเพราะเราซื้อมาเพื่อเราจะต้องการปันผลใช่ไหมครับผมก็ได้ปันผลมาตลอดแต่ราคามันก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึงช่วงนั้นมันเป็นจังหวะที่ผมต้องใช้เงินคือการที่เราต้องรีโนเวทบ้านครับสุดท้ายก็ตัดใจขายขาดทุนไปนะครับก็แสนหนึ่งก็เหลือแค่สองหมื่นนะครับก็เอามาสร้างกันศาสตร์หน้าบ้านนี่เองนะครับก็ แต่ประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้จากหุ้นนะก็คือตอนนั้นก็คือว่าเรามีประสบการณ์ที่เอ่อมันได้ เงินเนี่ยมันสามารถขาดทุนมันสามารถหายไปจากเราได้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าเงินมันจะเราหามาอย่างยากลำบากมันจะหายไปไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ครับซึ่งพอผมผ่านประสบการณ์ตรงนั้นที่เราขายตัดใจขายขาดทุนได้มันรู้ว่าโอเคเงินมันเสียไปแล้วก็เสียไปแล้วก็หาใหม่ได้ทำใหม่ได้แล้วเราก็รอบคอบมากกว่าเดิมครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับพอมาใช้ในตลาดคริปโตที่มันปรับตัวลดแรงๆเนี่ยราคาลดแรงๆเนี่ยมันก็สามารถทำให้ผมทนถือได้นะครับ มันก็แต่แต่ว่าในสำหรับการมองระยะยาวนะครับไม่ใช่ระยะระยะสั้นนะครับแล้วก็ สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยจะต้องเป็นที่มันปรับราคาฐานราคาลงมาเนี่ยมันจะต้องเป็นมีเป็นสิ่งที่มันมีหลักการมีพื้นฐานแล้วมูลค่ามันกลับมาได้ครับเราถึงรอคอยครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งครับเรื่องหุ้นก็คือว่าที่ผมไม่ลงทุนเนี่ย ที่มาถึงตอนนี้ผมไม่เลือกลงทุนเนี่ยเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่สไตล์ผมนะผมไม่ชอบที่จะต้องไปอ่านงบการเงินกระแสเงินสดงบดุลทรัพย์สินหนี้สินอะไรของบริษัทนะครับแล้วก็หลักการของหุ้นที่ต้องอ่านค่า พี อี ratio ค่าอะไรนั่นนี่นะครับรู้สึกว่ามันไม่ไม่ใช่สไตล์นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหุ้นเนี่ยถ้าเป็นหุ้นหุ้นไทยเนี่ยมูลค่าของตลาดโดยรวมหุ้นไทยเนี่ยเมื่อเทียบกับมูลค่าเศรษฐกิจมหภาคหรือว่าของโลกเนี่ยมันแทบจะมูลค่าน้อยมากนะครับซึ่งพอมูลค่าน้อยเนี่ยมันทำให้การที่มันโดน เจ้ามือรายใหญ่นะครับผู้ผู้ที่มีเงินเยอะๆนะครับกองทุนสถาบันยักษ์ใหญ่เข้ามาปั่นได้ง่ายนะครับยิ่งถ้าเป็นหุ้นรายตัวที่ของในประเทศไทยยิ่ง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 เข้าไปอีกนะครับก็คือว่ามันสามารถมาทำราคาปั่นราคาลากขึ้นลงได้ง่ายเจ้าสามารถมาลากราคาขึ้นลงได้ง่ายนี่ก็เป็นอีกผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเลือกลงทุนหุ้นนะครับ แล้วก็หุ้นเนี่ย มันแบ่งเป็นอีกสองตัวนะครับพูดถึงหุ้นที่ผมถือตอนนี้นะครับคือตัวที่หนึ่งเนี่ยที่ผมถือเยอะหน่อยก็คือหุ้นโดยการเป็นเหมือนหุ้น proxy นะครับหุ้นหุ้นตัวแทนของคริปโตนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้มันก็มีความเสี่ยงสูงนะครับแต่ว่าผมก็บริหารจัดการนะครับเพราะมันเป็นสัดส่วนแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตผมเองนะครับถ้าผมคิดผิดถ้ามันเสียไปเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็หุ้นอีกอีกแบบหนึ่งที่ผมมีก็คือว่าเป็นเป็นประกันชีวิตนะครับมันของของ เอ เอ นะครับ Unit Link นะครับมันพ่วงลงทุนนะครับ ผมที่ผมเลือกอย่างนี้เพราะว่า ผมทำประมาณสิบปีนะครับไอ้หุ้น เอ เอ ที่เป็น Unit Link เนี่ยนะครับคือเราได้ทุนประกันตั้งประมาณล้านสองแสนถือว่าหรือว่าล้านสี่แสนครับแต่ว่ามันก็พ่วงลงทุนไปด้วยนะครับตอนนี้มันก็เหมือนว่าผมจ่ายเดือนละพันบาทครับพอจ่ายไปเดือนละพันเนี่ยมันก็จ่าย ค่าประกันชีวิตไปประมาณ สามสี่ร้อย ที่เหลือมันก็จะหักมาลงทุนนะครับแล้วในการลงทุนเนี่ยเราก็สามารถเลือกเองได้นะครับผมก็เลือกลงทุนที่ เลือกกองทุนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับของสหรัฐอเมริกาก็คือมีบริษัทมหาชนใหญ่ๆอย่างเช่น Google Amazon อะไรพวกนี้นะครับ Tesla อะไรพวกนี้อยู่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับซึ่งมันก็ให้ผลตอบแทนที่ดีพอสมควรนะครับผมก็เลือกลงทุนในในในแบบนี้นะครับสำหรับหุ้นนะครับซึ่งมันก็ได้กำไรมาพอได้กำไรมาผมก็ไปขายซื้อบิตคอยน์อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับเป็น option ที่ดีอันนี้ก็เป็น สินทรัพย์ตัวแรกนะครับของที่ผมมีในพอร์ตน้อยที่สุดครับ